สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่สิบพฤษภาคมสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีนะครับ บนอย่างเดียวครับสองตัวมาตัวครับผมเนาะของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ มาดูก่อนนะครับศูนย์กับหนึ่งออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ ให้เจ็ดออกสามเจ็ดเจ็ดครับแปดกับเก้าออกแปดเก้าสี่ครับเจ็ดกับสามออกห้าหกสามครับหกกับเจ็ดออกหกแปดเจ็ดหกกับเจ็ดออก สองสองเจ็ดครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ สองกับหนึ่งไม่มานะครับผมเนาะงวดที่แล้วถือว่าไม่เข้าครับเลขวิ่ง พร้อมเลขจับคู่นะครับว่าเป็นอย่างครับผมเนาะ งวดนี้แก้ตัวใหม่ครับเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผม เพิ่นโทรมา เมื่อคืนนี้เพิ่นว่าพหัสลงคลิปเป็นพี่แล้วนะงวดนี้พี่มั่นใจมากนะ วิ่งบนสองตัวมาตัวของ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผม ก่อนอื่นมาขอแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แจ้งข่าวดีครับ พรุ่งนี้มาแล้วครับผมเนาะเลขวิ่งสนามบินน้ำครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ มาแล้วครับพรุ่งนี้นะครับนี่ครับงวดที่แล้วนะครับได้ศูนย์ครับ ออกศูนย์หกครับผมเนาะงวดก่อนได้สองออกสองสองเจ็ดนะครับ ปีหกแปดนะครับผิดแค่งวดเดียวนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับผม มาดูของ ไหนเอ่ยดูก่อนสิ ของพี่ต่ายอรับแลมี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมตามให้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ งวดที่แล้วบนเด่นที่แปดให้แปดแปดสามออกสามแปดแปดนะครับ งวดก่อนครับล่างให้ห้าครับห้าแปดออกแปดห้าครับผมเนาะก็ถือว่าเลขชุดนี้เขามาแล้วสองงวดติดต่อกันครับผม ของพี่ต่ายออรับแรกครับผมเนาะ มาดูของปู่วัดป่าอยู่ในเอ่ยปู่วัดป่ามี เอฟ ซี ทางช่องกระถามมาครับผมเนาะ นำมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับของปู่วัดป่าครับ ปู่วัดป่า ไหนเอ่ยไหนเอ่ยดูก่อนสิ ของปู่วัดป่านะครับงวดที่แล้วครับแปดแปดตรงๆครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้วแปดแปดตรงๆนะครับ งวดนี้ครับปู่วัดป่าให้มาครับ บน เก้าสองห้าเม็ดเดียวนะครับอย่าลืมตัดเล่นสองตัวนะครับล่างครับเก้า ไม่ใช่ล่างเจ็ดห้าครับบนเก้าสองห้าครับ นี่ครับ บนเก้าสองห้าล่างเจ็ดห้านะครับ โอเคครับผมเนาะ มาครับผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาดูของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีบนอย่างเดียวดีกว่าครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีนะครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับ <coughs> ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับเพราะว่าเพจปลอมเฟซปลอมเยอะมากครับผมเนาะ ติดตามได้นะครับทาง YouTube ครับทางช่อง ช่องหลักครับพหัส Channel ครับช่องสำรองครับพหัสคนเดิมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้ใหญ่ใจดี จากปทุมธานีครับ จากปทุมธานี บนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับผมเนาะบนก็คือบนครับ บนอย่างเดียวครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานี บนอย่างเดียว งวดนี้ให้มาครับบนอย่างเดียวครับบนครับ เด่นที่เก้าครับผม เก้ากับหนึ่งนะครับบนครับเก้ากับหนึ่งนะครับจับคู่ให้สี่คู่เหมือนเดิมนะครับจับคู่ให้สี่คู่เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือครับ เก้า สาม เก้า เจ็ดครับ หนึ่งใช่ไหมครับเป็นสาม หนึ่งครับ เจ็ด หนึ่งนะครับ นี่ครับ เก้ากับหนึ่งครับเก้า สาม เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เจ็ดนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดเพราะว่าเพิ่นกลับตัวเป็นนี่ครับผมเนาะเก้า สาม เก้า เจ็ด จะเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดแต่ว่าเพิ่นกลับเอา หนึ่งครับผมเนาะมาว่างหลักหน่วยครับผมนี่ครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีนะครับลงวันที่ สิบหกทับห้าทับหกแปดนะครับ ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะ อาจารย์ต่างๆนะครับเส้นต่างๆครับผมในช่องผมที่ให้แนวทางมาครับผมเนาะ นี่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีบนอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มาครับเก้ากับหนึ่งครับจับคู่ครับเก้าสาม เก้าเจ็ด สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า บ่หลายคู่ครับผมเนาะบ่หน่อยคู่ครับผมสี่คู่นะครับ แคปหน้าจอครับ เดี๋ยวมาแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ จะลงเลขวิ่งสนามบินน้ำเด้อครับผมเนาะรอติดตามชมนะครับพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาครับผมเนาะ สิบเอ็ด พฤษภาครับจะลงเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ กับประมาณนี้ครับผมมาเบิงของปู่วัดป่าก่อนเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ปู่วัดป่าครับแปดแปดครับผมเนาะ ผมว่าของปู่วัดป่าน่าติดตามมาครับผมเนาะอีกอย่างหนึ่งครับของปู่วัดป่าครับผมเนาะเลขไม่กี่คู่เองนะครับเลขไม่กี่คู่เองนะครับผมเนาะอีกอย่างหนึ่งเลขของปู่วัดป่าเข่าดีมากครับผม ปีหกแปดนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับผิดไม่เกินสามงวดนะครับ สามสี่ งวดนะครับไม่เกินนี้นะครับจับคู่เขาบ่อยมากนะครับงวดนี้ครับของปู่วัดป่าครับนี่ครับ บนเก้าสองห้าล่างเจ็ดห้านะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องตัดเหรียญสองตัวครับผมเนาะนั่นก็คือเก้าสองสองห้าแล้วก็เก้าห้านะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม กับประมาณนี้ครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ